สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาทำ ออกแบบฟอนต์กันนะครับ ให้กันตอนแรกก็ให้เราสร้าง ไฟล์ขึ้นมาก่อนนะครับเราก็จะได้หน้าประมาณนี้นะครับ ให้เราเลือกที่ text นะครับแล้ว ผมจะสร้างตกแต่งฟอนต์ Bizcom นะครับเป็นภาษาอังกฤษ เสร็จแล้วเราก็ขยายตัวหนังสือตามที่เราชอบได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์นะครับ ซึ่งฟอนต์ผมมีในเครื่องแล้วนะครับ ถ้าไม่มีก็ให้ไปอ่านดาวน์โหลดได้ที่ font.com นะครับ ผมชอบฟอนต์นี้นะครับแล้วก็ให้เราขยายฟอนต์อีกนะครับ ได้ฟอนต์ตามที่ต้องการแล้วครับให้เรา ลากคุม กด คลิกขวากด Create Outline จากนั้นให้เราเลือกที่เมาส์ ขวาตรงนี้นะครับ เลือกแล้วก็ขยับตัวหนังสือ ออกก่อนนะครับ แล้วก็จะออกแบบตามที่เราต้องการได้นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกนะครับที่จุด แบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ให้เราทำให้มัน สวยพอดีนะครับ ได้แล้วนะครับให้เราตรงนี้สีด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นฐานนะครับเอาตัวหนังสือ คำว่าคอมมาไว้ด้านบนนะครับด้านบนนี้อย่าทำ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็ให้เรา เอาตัว C มาวางไว้นะครับ แล้วเราก็ตกแต่งเหมือนเดิมนะครับออกแบบตามที่เราต้องการเลยนะครับ กดปิดเมื่อกี้ มัน เลือกให้มันติดกันนะครับ ให้มันเสมอกันนะครับ ถ้าอยากตกแต่งตัวเองก็ตกแต่งได้นะครับ ขยับ ตัวให้มัน balance กันสักนิดนะครับ เราก็ได้แบบที่เราถ้าเราได้แบบที่เราต้องการแล้วครับ ให้เราลากเมาส์คลุมไว้อีกครั้งนะครับแล้วก็เลื่อนมาไว้ตรงกลาง จากนั้นได้ทำการสร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับ ให้เราลากคลุมกด Ctrl V นะครับแล้วก็ล็อก layer ที่ 1 ไว้มา layer ที่ 2 เมื่อกดที่ Edit Paste in Place นะครับ มันก็จะมาวางไว้ที่ตำแหน่งเดิม จากนั้นให้เรากดที่ layer ที่ 2 นะครับ เลือก Object Path ให้เราเลือกที่ Offset Path นะครับ เราจะมาเลือก ให้มันเส้นขอบกันนะครับ มาเลยนะครับ แล้วเราทำการมาที่ layer ที่1ใหม่อีกครั้งนะครับ เปลี่ยนสีฟอนต์นะครับผมจะเลือกสีขาว จากนั้นนะครับให้เรา ลากคลุมอีกครั้งนะครับแล้วก็เลือกเครื่องมือ Path Finder นะครับ กดเข้าไปมันจะไม่เข้าด้วยกัน จากนั้นให้เราสร้าง layer ที่3ขึ้นมานะครับ Copy layer ที่2นะครับ แล้วก็มา layer ที่3กด Edit เหมือนเดิมเลยครับเมื่อกี้ แล้วก็จะมาวางนะครับ เพื่อทำให้มันเหมือนเป็นเงาของมันนะครับ โดยการเลือกสี แบบนี้นะครับ ถ้ายังไม่พอใจให้เราเลื่อนเลือกขยับมุมได้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ ให้เราตรวจดูก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เรามาที่ layer ที่1นะครับ สร้าง layer ใหม่ขึ้นมา ก็ layer ที่1นะครับแล้วก็ล็อกมาวาง layer ที่4นะครับ กด Edit เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Path in Place เหมือนเดิมนะครับ จากนั้น ให้เรากด ไป Object Path นี่เหมือนเดิมครับ Object Path จากนี้ครับเราก็จะทำให้มันกลายเป็นลบ3นะครับ -5 ก็ได้นะครับ ขึ้นแบบนี้ได้เรากด Ctrl C นะครับ แล้วก็ Ctrl X นะครับ จากนั้นให้เรามาเปลี่ยน สีหน้านี้ก่อนนะครับ เราเปลี่ยนเป็นสีแดงก่อนนะครับ Ctrl V นะครับ เอาลบอันนี้ก่อนนะครับ เปลี่ยนสีไหมครับขอไปครับเมื่อกี้ กดล็อกนะครับแล้วก็ มาที่ layer ที่4นะครับกด edit create นะครับมันก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาตกแต่งสีสันให้มันสวยงามกันนะครับ ให้เราเลือกตรงนี้ นะครับกด ให้เรากด ที่ตรงนี้ครับมาเลือกที่ Gradient นะครับ เราเลือกสีเราการสีแบบนี้ใช่ไหมครับ ให้เราเลือก ที่90 ลบ 90นะครับ ถ้าไม่เราก็มาเปลี่ยนสีได้นะครับ เราที่กดตรงนี้ครับ ไปใช้สีเทานะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราล็อก layer นี้เหมือนเดิมแล้วก็มาที่ layer ที่3เราก็จะเปลี่ยนเป็นสี ขาวนะครับ ทีนี้สีมันกลมกลืนนะครับเราก็จะมาที่ตรงนี้ใหม่แล้วก็กดที่ Gradient ใหม่นะครับแล้วก็มาเลือกสีที่ตรงนี้นะครับ ก็เลือกสีตรงนี้นะครับพอได้สีที่เราต้องการแล้วครับ ให้เราสร้าง layer ที่5นะครับเราจะทำ background ด้านหลังนะครับ ให้ไปเลือกที่ รูปสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับแล้วก็ลากคลุมหมดเลยนะครับ เราจะเปลี่ยนสีของพื้นหลังนะครับ ตกแต่งให้สวยงาม นี่ ก็ ล็อก layer นี้นะครับ จัดตกแต่งฟอนต์ให้สวยนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ฟอนต์เป็นแบบนี้นะครับ ที่เราต้องการนะครับ กลุ่มของผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ